สวัสดีค่ะ ป้ากะปีเด้อจ้าป้ากะปี อ่า ได้พามาเมือง ต้น ถั่วฝักยาวที่ป้ากะปีปลูกเอาไว้ พี่ประมาณสามสิบวันค่ะ สามสิบวันอ๋อ นี่ไหม ออก ออกลูกออกฟักแล้วโอ้ประมาณสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวันป้ากะปีก็บ่ได้นับแต่อยู่แล้วๆนี่ล่ะเพียออกฟักออกดอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องงามคักงามแน่เพีย เพีย พี่ ป้ากะปีก็ เอ่อบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังดอก ปุ๋ยก็ปุ๋ยขี้งัวตอนปลูกที่แรกกันล่ะแล้วก็ซื้อดินปลูกมา ปลูก ดินดำมาปลูก อือเพียออกฟักออกนั่นแล้วอุ้ยงามค่ะนี่ มื้อนี้ป้ากะปีก็เฮ็ดข้างเฮ็ดหยังให้เพิ่นค่ะ นี่นี่นี่ ค่ะ เฮ็ดข้างให้เพิ่นเนาะ อืม นี่ ค่ะ ก็ โอ้ย ดีใจค่ะที่ปลูกได้กินอืมเพียเพียโอ้ตรงตรง อ่าหอย อิหยัง ตรงเลงตรงเลงอิหยังอยู่นี่ตัว นี่อีกตัวนี่เออ โอ้ยเนาะ สะอื้นสะอ่อนพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสิได้กินแล้วสิบ่ได้ซื้อบักถั่วฝักยาวกินแล้วสิได้ กินของตะของแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ะ แต่ คนเฮาเนาะขันมีแท้แท้ๆมันก็เบื่อ เบื่อตั้งแต่ปลูกทีละเป็นต้นไปเออก็บ่ค่อยกินบ่ค่อยนั่นเด้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าซื้อเขานี่โอ้ยแต่เป็นกินดีมักคักมักแน่ เพราะแต่ของปลูกเออรู้สึกว่า เออเริ่มสิเบื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องอืม หั่นล่ะ นี่นี่ นี่ จ้ะ ปกติก็เฮ็ดล้าวเฮ็ดหยังให้มันเลื่อยมันนั่นเนาะไป จ้ะ นี่ อยู่ประมาณ สี่สิบห้ามื้อล่ะพ่อแม่พี่น้อง สี่สิบห้ามื้อก็ออกฟักออกนั่น ค่ะ อุ้ย ได้กิน ค่ะ นี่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  คัน กินบ่ทันก็สิเอาไปขายน้ำละพ่อแม่พี่น้องได้สิบบาทยี่สิบบาทก็เอา ขอให้เป็นเงินขอให้เป็นเงิน อืม ตอนนี้ ปัดมาอยู่นี่ป้าปีกะ เก็บเบี้ยน้อยหอยน้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยตะกี้บ่ได้มาสนอกสนใจดอกห้าบาทสิบบาท ตั้งแต่อันบ่ได้เฮ็ดรถเมล์ ตอนเฮ็ดรถเมล์ก็เออ เก็บห้าบาทเก็บตั้งแต่สตางค์พุ่นละเป็นต้นไปอยู่รถเมล์ พอออกจากรถเมล์ก็บ่ได้มาคิดเรื่องสตางค์พอปานใดแต่มาอยู่นี่ คิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ห้าบาทสิบบาทหายากหาซาโอ้ยมาอยู่บ้านนอก แต่แม่น ลำบากลำบนพ่อแม่พี่น้องอืม ก็มีบ้านอยู่หลังใหญ่อยู่ล่ะ แต่ว่าเงินมันบ่ใหญ่คือบ้าน จ้า เนาะ คลิปนี้ก็สิซ้ำนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้ากะปีมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เมืองอ่า ถึงความสำเร็จของป้ากะปี สำเร็จขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องธรรมชาติเด้อธรรมชาติปุ๋ยกับปุ๋ยขี้งัวซื้อขี้งัวเขาสามถุงร้อย มาใส่ดินดำดิน ปลูกซื้อเขา เจ็ดถุงร้อยเอามาปลูก ค่ะ แล้วก็มีน้ำซาวเข่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำซาวเข่าเอามาพรมหดหดน้ำจักหน่อย ค่ะแล้วก็อัน ไอไอไอนั่น น้ำสะเดาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาไล่เพียไล่หยังสะเดา จ้า นี่ล่ะเอามาไล่เพียไล่นั่น จ้า จ้า คลิปนี้ค่ะซ้ำนี่แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง มาดีใจกับป้ากับปีแน่เด้อจ้าเขามาเมืองเขามาเมือง อืมเดี๋ยวป้ากับปีสิท้ายให้เมืองอีกว่า มันเป็นจังใด มันได้กินมันได้นั่นขนาดใด จ้าคลิปนี้ซ้ำนี่ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ